ดี ดีเบิร์ดดี ดีสามสามโอเคจังหวะดีนั่นแหละแบบนั้นแหละ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ ล็อกไปเรื่อยๆ
ค้างไว้ เปลี่ยนแม็กเบิร์ดเปลี่ยนแม็กยิงเลย
โอเค
โอเคสี่ดี ยิง ห้าห้า โอเคดีดี ดี หกหกทาบเลยทาบเลยโอเค เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก
ดี
ดีดีเวลาดี สไลด์ปืนเจ็ดดี โอเคถ้าแปดเอาขาเรียบๆหน่อยโอเค
ดี
เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆโอเค
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
ปิด
แก้ไขแก้ไข
แก้ไข ลูกปิดกด magazine ออกก่อน
กดซองกดซอง
ถอดแมกกาซีน
ค้างก่อนก็ได้
ค้างสไลด์ก่อนพี่
ครับ บรรจุเพิ่มได้บรรจุเพิ่มได้
บรรจุเพิ่มได้ลูกตกอะพี่โอเค
หยอดได้หยอดได้
หยอดเลยก็ได้
โอเค
โอเค
ถ้ามันโดนก็หาวิปล่อย
ไม่ครับไม่ครับ
มันหมดเลยโอเค
นอนนอนนอน
ผมยืมแม็ก
ยิงให้มันค้างเลยเบิร์ด ยิงก่อนให้มันจะค้าง
สวย สวยขึ้นครับ
เย้
เดินได้ป่ะครับ
Grip you finish unload ครับ and show clear slide forward ครับ โอเค trigger ครับ holster ครับ